จานนี้ ชื่อว่านกน้อยในกรง จานนี้ ชื่อยุทธภพห่างไกล คุณชายเย่ เชิญ
เออพี่ลั่วไม่กินเหรอ
ปกติศิษย์พี่ตรากตรำฝึกฝน ดื่มเพียงน้ำชาจืด กินอาหารหยาบ อย่าไปสนใจเขาเลย
อ๋อ เช่นนั้นพระชายาตั้งใจทำอาหารสองจานให้กระหม่อม อยากตรัสอะไรอย่างนั้นเหรอ
โปรดอย่าเรียกข้าว่าพระชายา ข้าไม่อยากเป็นพระชายาที่ว่ามาเลยสักนิด
ได้ เช่นนั้น แม่นาง อยากพูดอะไรเหรอ
ข้าอยากถามคุณชายเย่ว่าเหตุใดได้อยู่ต่อ
บุญคุณช่วยชีวิตย่อมต้องตอบแทน
สมเป็นคนที่ข้าช่วยไว้ ข้าเห็นแวบแรกก็รู้ว่าท่านเป็นคนดีถือคุณธรรม รู้บุญคุณคนนัก
ไม่ใช่เพราะ เกิดมาหน้าตาดีหรอกเหรอ ความจริง ตอนข้าสลบ ที่พวกท่านพูด ข้าได้ยินทั้งหมด
คนหน้าไม่อาย
<laughs> เอาละ ไม่ล้อเล่นแล้ว อยากให้ผู้น้อยตอบแทนยังไง ผู้น้อย ยินดีบุกน้ำลุยไฟ โดยไม่ปฏิเสธ
ไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้น ท่าน เล่าเรื่องข้างนอกให้ข้าฟังหน่อยเถอะ พอท่านเล่าจบข้าก็จะปล่อยท่านไป ข้า ไม่ได้ไปจากที่นี่นานแล้ว แม้ปกติจะมีศิษย์พี่อยู่ แต่ศิษย์พี่ก็เป็นคนพูดน้อย ข้าจึงไม่ได้มีแม้แต่คนจะคุยด้วย เหมือนนกน้อยในกรงจานนี้ แม้ตัวจะอยู่ในกรง กลับเอาแต่ โหยหาโลกภายนอก
ตอนนี้นางไม่มีความสุขถึงเพียงนี้
ท่าน
ใบไม้ตกลง บนศีรษะท่าน
ที่แท้ก็ใบไม้นี่เอง
แม้ว่าวรยุทธ์ ข้าเย่ติ่งจือ จะยัง ไม่ใช่หนึ่งในใต้ล่าแต่หากพูดถึงอักษร ก็นับว่าพอไปวัดไปวาได้ แต่หากพูดถึงสถานที่ที่เคยไป เกรงว่าแม่นางหาทั่วเมืองเทียนฉี ก็หาคนเช่นข้าไม่ได้
อ๋อ เช่นนั้นไปที่ไหนมาบ้าง
แรกเริ่มข้าไปที่อาณาจักรพุทธแดนตะวันตก ที่นั่นน่ะมีเมืองที่น่าสนใจมากเป็นเมืองร้างชื่อว่ามู่เหลียง ตอนอายุ13ข้าตามอาจารย์ไปหนานเจี๋ยเดินทางด้วยฝึกยุทธด้วยใต้สุดที่เคยไปคือทะเลแห่งมู่เฟิง ต่อมาก็ขึ้นเหนือไปเมืองแห่งหนึ่งที่อยู่เหนือสุดของเป่ยหมานชื่อซู่เย่
ข้าได้ยินว่าคนเปยหมานน่ะดุร้ายมากเลย พวกเขาขอแค่เอาชนะได้ ก็จะแย่งกระโจมของอีกฝ่ายไป พร้อมกับภรรยา จนกว่าคนต่อไปจะมาแย่ง
ไม่ใช่หรอก ที่จริงชาวเมืองเป่ยหมานเป็นคนซื่อมาก จำได้ว่าตอนนั้นข้าพักอยู่กับครอบครัวหนึ่ง พวกเขาพอๆกันกับพวกเรารักเดียวใจเดียวไปตลอดชีวิตสามี จะออกไปล่าสัตว์ทุกเช้า และทุ่งหญ้าของพวกเขาก็กว้างใหญ่มากไกลสุดลูกหูลูกตา